ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มี revo ตัว Z Edition ตัวเตี้ยครับ ตัวแคปที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใครตามหาเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตัว Z Edition สองจุดสี่ นะครับ ตัว Entry โอ้โหนะปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยปีใหม่แล้วเรียบร้อยครับนะกับราคาครับโคตรถูกครับนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ โอ้โห ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะ คันนี้ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมด่วนครับ ใครเครดิตดีครับนะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษยังมีให้อยู่นะครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้ว ผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มี Toyota REVO สองจุดสี่ Z Edition ครับ ตัว เอ็น ที เข้ามาแล้วนะครับนะเกียร์ออโต้ใครตามหาเกียร์ออโต้นะครับต้องคันนี้เลยนะครับนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เลขไมล์หกหมื่น เท่านั้นกับราคานะครับน่าอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับโจทย์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆนะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยครับนะสามสามหนึ่งครับป้ายทะเบียนสามตัวนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะสำหรับป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว แบบว่าตัวหน้าหล่อเลยแหละนะครับนะรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วก็ตัวโครเมียมของเขาครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะ แล้วก็ตัวกระจังครับเป็นสีดำเป็นโนแบ็กตัวนี้เลย แล้วก็รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนสันเหลี่ยมของฝากระโปรงก็คมๆแบบนี้ครับตัวเลนใสอยู่แล้วครับนะเพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับให้ดูก่อนนี่ครับ ตัวเลนใสมากนะครับโอ้โหนะโครเมียมแจ่มๆรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพรถเข้าใหม่ยังสวยขนาดนี้นะครับกระจกครับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะสำหรับกระจกมองข้างครับแล้วก็ตัวแก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับตัวนี้นะ ไม่มีอาแน่นอนนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มถือว่าใช้ได้เลยครับนะสำหรับคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้พันครับตัวล้อแม็กอลลอยนะครับก็ถือว่าสวยนะมาพร้อมกับยางดันลอปครับโอ้โหนะปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเอาไปใช้งานยาวๆพี่นะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้นะตรงนี้บอกเลยว่าดำปิดแน่นอนเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะสภาพของภายในครับนะก็ถือว่าสวยเลยนะครับเห็นการแต้มสีตัวโช้คไหมครับ นะอยู่ครบปกติหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับคันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้ครับนะตัวกระจกของแท้จากทาง toyota แน่นอนนะผมให้ดูก่อน อ่านี่นะ นี่ครับอ่านะครับไม่ใช่ว่าแตกที่ไหนแล้วเอามาใส่ก็ได้นะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีนะรอบคันครับสวยมากตัวสติกเกอร์ Z Edition มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับและที่สำคัญเนาะนี่เลยนะสวยและแจ่มคัสซีครับไม่มีการตัดต่อแน่นอน ใครไวกว่าได้ก่อนนะใครเป็นสาวก revo toyota ครับห้ามพลาดนะครับด้านหลังก็ถือว่าสวยครับกันชนก็ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะปกติตัวเตี้ยนะครับปกติตัวเตี้ยจะไม่มีมาให้นะสำหรับกันชนตัวนี้ก็มีกันชนให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยใครไวกว่าได้ก่อนนะครับนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยแล้วก็เครื่องเล่นภายในครับนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้โอ้โหนะถือว่าสุดยอดนะครับแค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับนะ liner สวยๆแจ่มๆของแท้นะครับและที่สำคัญเนาะสันเหลี่ยมด้านข้างครับ โอ้โหหัวน็อตนี่คมกริบ นะดูรถมือสองต้องดูให้ว่ามีร่องการใช้งานนะครับ เราไม่ใช่รถมือหนึ่งครับดูรถมือสองต้องมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะร่องการใช้งานเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับนะแล้วก็ตัว liner ตัวนี้ครับไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาตัวยึดเชือกครับ มีสี่ตัวนะครับนะมีสี่ตัวนะครับนะข้างละสองก็ถือว่าโอเคเนาะถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ แล้วก็ตัวข้างของตัวกระบะครับไม่มีอ้าแน่นอนนะครับโอ้โหโคตรสวยนะฝั่งขวายิ่งสวยอีก นะครับนี่คือรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเกียร์ออโต้ไม่หกหมื่นเท่านั้นนะครับล้อแม็กอ่าในส่วนของล้อแม็กครับล้อล้อแม็กนี้รอยเป็นฟุตบาทไม่มีแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะมาในขอบสิบหกครับ ก็ให้ให้มาโตอยู่ได้ดีกว่าดีกว่าได้ขอบสิบห้านะครับรูน็อตห้ารูครับอ่ากระบะตัวคัสซีครับสวยๆนะ พ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ ตัวคัสซีตัวเลขคัสซีครับไม่มีการตอกเจียใหม่เอามาตอกใหม่แน่นอนนะครับตัวแหนบก็อยู่ในสภาพดีครับนะสภาพด้านล่างล้ออะไหล่มีให้ครบครับ แบบนี้นะ นี่เลยนะสีสวยแบบนี้ครับ ตัวเพลาโอ้โหนะครับ สวยมากนะครับ มาในส่วนของตัวกระจกนะรอยมอไซค์เฉียวก็ไม่มีมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับล้อแม็กสวยๆซุ้มล้อครับนะแจ่มๆนะครับนะทั้ง ทั้งสี่ล้อเลยนะครับนะการแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบปกติครับตัวแคปออโต้นะครับนานๆจะมีเข้ามาทีสำหรับตัวรีโวนะครับ นี่นะ โอ้โหนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะผมทำความสะอาดให้รถเข้ามาใหม่นะครับนะรถเข้ามาใหม่นะครับฝุ่นอาจจะเยอะหน่อย เนาะพนักพิงสวยๆใสๆแบบนี้ครับก็มีมาให้นะด้านในเป็นยังไงขออนุญาตเปิดดูให้แป๊บหนึ่งนะ อ่าด้านในครับอุปกรณ์มีให้ครบปกตินะครับนะและที่สำคัญเนาะ อ่าครับนะโครงสร้างด้านในครับนะเห็นได้ชัดอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบปกติแล้วก็ชุดเครื่องมืออยู่ฝั่งโน้นนะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะขออนุญาตเอาเข้าคืนนะครับ โอเคในส่วนของคาน B นะครับหัวน็อตนี่ก็คมกริบอยู่แล้วนะครับบานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นี่เลยนะครับนะกันรอยนะครับนะตรง Toyota นะโอ้โหนะสีสวยใสๆแบบนี้ครับ แดชบอร์ดประตูด้านข้างครับนะก็ถือว่าแจ่มเลยนะ กระจกไฟฟ้าครับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเกียร์ออโต้สวยๆแจ่มๆโอ้โหนะกระจกเครื่องบินนะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับอ๋อลืมลืม ขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูแล้วกันนะ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ มานี่ครับ แน่นมากนะครับตัวยางนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครับเรียงกันสีสวยแบบนี้ครับ นะสีเดิมกับตัวรถครับ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเพราะว่ารถปีรถปีใหม่รถเกรด A คัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องไปคัดที่อื่นคัดที่เพชรยนต์ครับแล้วก็เรื่องคุณภาพนี้ไว้ใจเพชรยนต์ได้นะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันดีกว่าเนาะมา จะได้เห็นกันชัดๆนะโอ้สะอาดสะอ้านมากรถเปิดมานี่หอมเลยนะครับ รถเปิดมานี่หอมเลยนะกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนี่แบบนี้นะ กุญแจรีโมทให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ครับ ก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าแจ่มเลย นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะ เหยียบเบรก โอ้โหเสียงเครื่องครับ แน่นมากนะครับเลขไมล์แสดงที่ หกหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับก็หน้าจอขนาดใหญ่ แปด นิ้วขนาดนี้ครับ ใหญ่มากใหญ่กว่า Fortuner อีกนะครับ เครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay นะครับนะขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะครับ ยู เอส บี iPod นะวิทยุก็สามารถทำได้หมดทุกอย่างครับและที่สำคัญนะเกียร์ออโต้สวยๆหมวด Eco หมวด Power Mode ครับโอ้โหเพิ่มอัตราการเร่งหมวดประหยัดก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะในส่วนนี้ก็ถือว่าครบแจ่มเลยนะครับอันนี้ป้าย อ่ารอยอ่าหลังชงนะรอ คิว ซี นะครับนะเราก็มีระบบมาตรฐานของเราเนาะมีการ คิว ซี มีการอะไรครับตัวฟิล์มนะครับนะของ สาม เอ็ม ของแท้นะเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านี่ครับนะ สาม เอ็ม ของแท้นะครับเขาก็ติดตั้งมาตัวฟิล์มก็อยู่ในสภาพดีครับจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์โทรศัพท์ก็ไม่มีนะ Light Emergency ใช้งานได้ปกติแน่นอนครับตัวแอร์สวยๆอย่างนี้โอ้โหน่าถือว่าแจ่มมาก นะครับโอ้โหคู่มือมีครบครับ ให้ดูก่อนคู่มือมีครบครับน้อยคันนะที่จะมีคู่มือครบขนาดนี้คันนี้พร้อมขายตั้งรับสดนะใครอยากตัดสดครับผมมีข้อเสนอพิเศษให้สำหรับคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับในส่วนของคาน A นะครับ บานพับบนกับร่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ อ่าตัวรับสัญญาณเสาอากาศนะก็ถือว่าสวยนะ อ่าถือว่าสวยเลยนะแต่ขอขอพับไปด้านหลังหน่อยนะครับ อ่านะครับ นี่นะ สวยนะ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่เนาะ จะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อยู่ในสภาพดีปกติแน่นอนนะ เครื่องยนต์แน่นๆครับ ไมล์หกหมื่นนะ รถปีใหม่ด้วยรถปียี่สิบสามครับ รอยน้ำมันเยอะไม่มีแน่นอนนะครับนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆ ก็อยู่ในสภาพดีครับ นี่นะ ตัวใบพัดลมครับ หมุนเห็นได้ชัดนะ รอยน้ำมันเยอะไม่มีนะครับ แล้วก็ระบบระบบเบรก เอ บี เอส นะ มีมาให้นะ เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหนะ คานด้านข้างครับ คานหน้าหม้อน้ำนะครับ คานหน้านี่นี่ที่ผมบอกนะ บอกหลายๆคลิปครับ คานหน้าต้องมีร่องการใช้งานนะครับ เราไม่ใช่รถมือหนึ่งนะ ต้องมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับ ไม่มีผ่านการทำสีหัวน็อตนี่ต้องคมกริบแบบนี้นะครับ ตัวโคมไฟด้านหลังโคมไฟหัวน็อตนี่คมกริบไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอนนะครับ นี่เลย ซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบครับเดิมๆแบบนี้โอ้โหหาอะไรที่ไหนครับนั่นนอกจากที่เพชรยนต์ หัวน็อตฝากระโปรงคมสวย รถปีใหม่เกียร์ออโต้ราคาหายไปเกือบ สองแสนนะครับนะ ต้องนี่เลยครับ ราคาหายกับจากป้ายแดงนะ ฝากระโปรงตีตา toyota มาหัวน็อตนี่คมกริบทั้งบนและล่างครับนะสวยๆแบบนี้เลย ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆครับ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด อาจจะมีคราบเกลืออาจจะมีคราบอะไรนะครับนะ เพราะว่าต้องมีร่องการใช้งานอยู่แล้ว เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้บอกเลยว่าใหม่กริบแน่นอนนะครับนะป้ายแดงอายแน่นอนนะสำหรับคันนี้ครับ ภาษีพรบผมต่อให้นะไม่ต้องห่วงนะครับ หรือใครอยากได้ประกันเครื่องเกียร์นะครับ ใครอยากได้ประกันเครื่องเกียร์ติดต่อมา มูลค่า สองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช่ว่าเอาไปซ่อมอู่นอกนะครับ ซ่อมศูนย์นะ ประกันเครื่องเกียร์ครับนะซ่อมศูนย์ เอาติดรถไว้แล้วสบายใจนะ ประกันชั้นหนึ่งก็ส่วนประกันชั้นหนึ่งไปนะครับ เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ ถ้าใครอยากได้โทรมาติดต่อนะ โทรมาติดต่อ เผื่อผมเผื่อผมใจอ่อนแถมให้ละกันเนาะสำหรับคันนี้ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ นั่งรออยู่บ้านเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าคนอนุมัติผ่านแล้วอยากให้ผมส่งรถสไลด์ให้ผมก็จะส่งให้ หรือถ้าอยากมารับเองนะครับนะเดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินให้เอาไหมนะ นั่งเครื่องบินมาลงสุวรรณภูมินะ ผมห่างจากสุวรรณภูมิแค่สิบกว่ากิโล ใกล้ๆกับสุวรรณภูมินะครับ มาลงได้เนาะหรือใครอยากมาที่ดอนเมืองก็สามารถมาได้นะ ห่างอยู่ประมาณ ยี่สิบ โลก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็นั่งนั่งแท็กซี่มาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้ วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ